มันเป็นอะไรคะ
ตั้งสู่ข้อนะจ้า
อะไรนะ
ตั้งสู่ข้อจ้า
อิหยังเกาะ
ตั้งสู่ข้อจ้า
แล้วทางดากมันเป็นอิหยัง
น็อตแผ่นเครื่องมันขาดจ้า
มันแห้งโพดแม่นบ่
ไม่พัง ดังแน่เรา
ตามนิ้ว
บ่ได้สิมาเดือยบ่แม่นหรอก
ไม่พังดังแน่ แต่ว่าตอนนี้ดังก่อน โอ้ตอนนี้พังก่อนไม่ทันดัง ข้อมันเป็นอะไร มันค่าเหรอ
สโลว์
อือหือ
มันจังได๋ตัวมันก็
งะให้มันตรงหูมันนี่แหละ
มันบ่มีแนวหนุนดิแล้วมีแนวหนุนขึ้นได้เท่านี้แหละ
เออน่ะ
เอาบ่
ขี่จังไดให้น็อตขาดวะ
รถมันแรงเนาะ
รถมันได้
โอ้ย เดี๋ยว
นั่นอยู่จอน
สบายใจอยู่นะมึงเนาะบักแหงมึง
มึงเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ใส่ได้บ่
เดี๋ยวสิงาน
ผู้ซอยคือบ่เอานิ้วยัดไว้ก่อน
ตรงเลยดิบางหัน
เดี๋ยวเราจะไปงานไปให้ตรงนะ เดี๋ยววะ
เออจอนมึงมางัดตัวนี้ เออของคุณพ่อกระดุกอยู่กระตุกอยู่งั้น
ตียุ่นบ่
ครับตีอยู่จอน
เมื่อกี้มีโอกาสเอ้า
แดดคือคักแท้ว่ามื้อนี้ ยามคนเฮ็ดรถนี่แดด คักแรงยามเกี่ยวข้าวนี่ อึมครึมอึมครึมอยู่
ธรรมดาป้าไม่
ไม่ธรรมดานะ นานนี้แต่เมื่อวานยามแรง ยังฮะ ยังไม่แล้ว โอ้ยกระเบิงน้ำเนี่ยยาแม่เอ้ย หลายคักหลายแน่ พุ่นหลายบ่หลายเบิ่งฝายน้ำล้น เขานี่ก็ง่วงนอนซะเหลือเกิน นอนท่าละ มันแค้นอีกแล้วเหรอ เอาก็เห็นมางัดเนาะ
ก็จะว่าตั้งสู่คอลูกพี่
ก็เห็นจกเข่าจกออก มันแรงโพด รถมันแรงเกิน
เอามาเล่น ขึ้นมาก่อนเอาคุมลงเอาคุมชนะลงเร็ว เอาคุมลง
แต่ว่าที่ของเขา
อ่ะหนึ่งสอง เล็กเด้งงออันนั้นบ่ตี
งอลงเลย
หมอกับจะเป็นต้องงอขึ้นเลย
งอมันขึ้น สวัสดีครับจะได้หลายนะ
เย็ดบ่มีเลยว่ะ
เอ๊ะ17ตัวยาวเลยเยอะ
บ่มี
นี่ลูกยาวใส่อยู่บ้านเลย
เดี๋ยวมึง
หาบอกยิงบ่ทันใดอยู่
เขาได้ตัวนึงแล้ว
อันโยโย่อยู่พ่อเอาโยโย่ตัวนี้เอาตัวนี้มัน
งัดเหมือนอย่าว่าทองอ่างเด้อ
บ่ลูกงัดที่หัว
น้ำมันนี่หยังมันคือหย่อยคักหย่อยแน่แท้
หัวผี
ฮะ
เขาบ่ลูก
เอาครับเขาเขาง่ายอยู่
บ่น่าใส่เอามันเลี้ยงมาสมมุติเนาะ
โยอีกโยอีก
เนาะ นักกะนัก
แกม
เกือบไม่มาปิ้นอันท้องอยู่หัน
ว่าจะไปลูกนี่
มื่นขี้ตม
บ่นักเลย มือเจ็บ
พ่อบ่พ่อกับบ่บอกกันเนาะ ให้คนจับอยู่
งัดเครื่องมาหมู่นึงข้าน็อตหมู่นึง มันก็หนัก
เพิ่นว่าแต่เจ้าของเพิ่นเถาเพิ่นเถาต่องานจนแสลงงอเนาะ
ว่านเด้งัดอันงัดตู้อันติดตู้เอาแสลงข่อยงัดแสลงงอเลยผู้ซอยบ่แสลงห้างแสลงห้าง
ห้างเชื่อมแล้ว
แสลงงอ
หมอนั้นอาทิตย์น้ำหันนี่นะว่าแต่เจ้าของเถาว่าแต่เจ้าของเถาต่อจนแสลงงอเนาะ
มันแห้งไปนี่ขึ้น
ไม่ได้กินฉันล็อกแค่เนี่ย
แม่นบ่ เวลาเขาไปอยู่กับโทษน้ำเขา แล้วเขามาอะไรสิมันไล่เขาหนีเด้อ
ที่เขาดีกว่ากัน
เขาเนี่ย
มันเป็นย้อนสีเสือผู้ซอยนี่แหละฮะว่า
เกมบ่
มันต้องถึงรถบ้าน
มันเจนแหลนบ่
เป็นญาติเราไปครับเพิ่นเสาเพิ่นขี่รถไปดักทางเลยนะ
แน่นี่เล็บมันรู้เป็นหน้าไผนี่
ถอดออกมันหนักแข้ง เขาให้เบา
อย่าขัดแน่นดิละให้มันหลุดออกเทละน้อยแล้ว มันสิได้บ่หนักรถ
เอาออกจริง
ไปทีละนิดทีละหน่อย
ตัวนึงมันไหน
มันเป็นหยังล่ะ
ไล่เบา เอาไปอยู่บ้าน
อีหยัง อีหยัง
หินมันน่ะนะเล็บมันนะ
โอ้
ไล่เบา
แท็กนะ
รวมดูกดถอดมา
มันหลุดอันหนึง มันหลุดแล้วก็บ่ใส่เลยดา
ไล่เบาไปเลย
มันหลุดแล้วก็คือแล้วเลย
เหาะ
เบารถไปอีก 1 กิโล
ไปซื้อนอตไก่ไปซื้อ
1 กิโลให้ตัวไป
นอต
ใบหนึ่งหนักจักโลเอา
ได้เก็บได้อยู่
ห่วยบ่ 2 โล
2 โลขายได้จักบาท
ขายได้20 บาท
<laughs> สิได้ลัก
หมดแค่เขาไม่เลิกไปแรงนี่
สิได้ลักเอาไปขาย
เอาไว้ที่ละ
อีหยัง เอาแล้วโทรให้เอามาหยังสั่น
เดี๋ยวเราคิดฮอดพี่ดอก
โอ้ย นี่ล่ะเกือบปีนท้องก็ย้อนแม่แรงอันนี้ล่ะนักกันนักเอาใส่ตะกร้าหน้ารถมา
ยังบ่ปีนเนาะ
ทางเพิ่นก็เป็นขี้ต้มแหม ก็ว่าปีนตกฝายเขา
คิดฮอดก็ต้องทาต้องไว้เอาหนังไม่ไม่พี่ดอก
ขันมึงปีนนี่นะ ช็อกเกอร์นี่เอาหมูมาขาเลย ดีใจแห้ง
ไล่ออก ไล่ผู้ชายออกไล่ผู้ชายออก
ซอยมาขาหมูป่ะ โอ้ยบ่ได้ตะขายยากหรอกได้กินหอนคุ้ยผู้เดียว คุ้ยตาย
<laughs> อย่าไปหากินเด้อแม่เยี่ยม่วนว่า จักว่ามันเป็นโรคอีหยังตาย
นี่ตู้คุ้มหัวไปปาดไว้ไป
พญายซ้อไปบอกกันผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืน4
เดี๋ยว
ทุ่มมาแต่เกี่ยวเขาหน้าทงพุ่นเห็นว่าเป็นคนตายพญายซ้อไปบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใดไปยังพญายซ้อโอ้ควายตายแบบโอ้ยว่าเป็นคนตายวะ
เอาควายตายก็ต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านติ
ควายหลวงเนาะ
กล้วย หลวง
อ๋อ เอามันไม่งอดตอดมันติ
แต่ว่ามันหาวดีๆอยู่เด้
มันสิออกลูกมันออกมาได้มั้ง
มัน ตายท้องกลมบ่
แมน
โอ้เหียนแห้งเลยควายตัวนี้
อย่าไปหากิน อย่าไปหากินมันเด้อ
แบบอีใบเขาตัวนี้ตายท้องกลม
เด้อตัว
บ้านโคงใหญ่นี่ก็ตายโหงมั้งมันเขาเผากำลังเผา
ว่าผูกคอตาย
ว่าแล้วเผาอันกองฟ้อนไหม
กระเทย
โอ
เอา
้
คือว่าซั่น
กระเทยผูกคอตาย
เฮียนอยู่หม่องใดวะ
บ้านฮอดลั่นถูกดีสองมือ
ไอ้นี่แจ๋วมันไม่แจ๋วมัน
นางยัง สับปะโลง
เกอร์
เลิก
ออกจากช็อกเกอร์ไปลุงกันไปกินได้แล้วเพิ่นก็กลับมา
ใส่ชีวิตน้ำมันไปเกี่ยวของแน่งานทบกับไปแน่
กลับมาลุงก็ออกมาอีกกับฝนตกกันละ
มันต้องทำตั้งแต่ปีที่แล้ว
มันสิบ่ได้ 800 ล้านบ่ติ
จิบอเกี่ยวเขาอยู่กับว่าคนตายโทรมากก็จอดรถเกี่ยวแล้วก็ไปวัดก่อนมาตาสัง
ขึ้นมากลางของหน้า
<laughs> มาตาสังแล้วก็มาเกี่ยวเขาต่อ
ลุงออกกลับมาแต่กินข้าวกับลุงก็แวะออกมาหาตัวฝนตกพอดีเนี่ย
800 ล้านหรือ800
<laughs> 800 วิว
ลงทุนสร้างไป10 ล้านกำไร800 ล้าน
พุ่นนะ
เกตเอาอะไรพอ
เอาแต่เงินเฮาแม่มีเกียรติ
ผู้ใดเขาสิมาเบิ่งสู่ พ่อเอาเนาะแอแงะนี่
ดูถูก
โอ้
เอาจวดจวดบัตรโอเค
ไป เก็บน็อตออกนั่นน่ะ
ไปอย่าเอ้ย
น็อตถอดออกจากหมองใดแน่นั่นเอา
หูบ่ว่าซื้อกันไข่มาอย่างดีเสียงบ่ได้ใส่ซ้ำ
ซื้อมาหยัง
เอาไว้ให้พยโพดใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บีบเลยป่ะ เดี๋ยวเลือดที่เดิม
ไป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 
ไว้มันค่ายไงก็ได้ดอก
เก็บมาให้เบิดลูกบอก เอามา
เอากุญแจเรือมันจะไปพุ่น เอาตัวนี้ไปพี่
เอาไปรถรถบัดนี้ไม่
น็อตเหรอ
บ่นี่
อันนี้เอาไว้ใส่
ถือไปหันละ
เรื่องรถเดี๋ยวถึงท่าเร่งแล้ว
เทิงรถใดล่ะ กูจะว่าเทิงรถ เทิงรถ รถก็สองคันสามคันเนาะ
ยังไว้ถือไปหันละ